สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้ผมสงสัยนะเพื่อนๆเพื่อนๆใครที่มีความรู้นะความรู้เรื่องนี้นะผมก็ไม่สันทัดเหมือนกันนะ อันนี้ผมสงสัยจริงๆนะสงสัยมานานละคือผมได้ยินครั้งแรกผมยังรู้สึกว่าตังแงดตังแงดอ่ะ คือมันมีที่มาที่ไปยังไง อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ เพื่อนๆท่านใดที่รู้นะลองมาแชร์กันหน่อยนะครับผมก็ สงสัยกันไหมครับว่ายศไฮโซเนี่ย สงสัยกันไหมยศไฮโซที่มีไฮโซไฮโซ A B C D อะไรอย่างเงี้ยนำหน้านะครับผม เป็นองค์กรไหนเป็นคนแต่งตั้งนะครับ แล้วมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะถึงจะได้ยศนี้นะ อันนี้ผมสงสัยจริงๆนะ คือเห็นในสื่อ โดยเฉพาะสื่อบ้านเราอะที่ชอบ เรียกคนนั้นไฮโซไฮโซ A ไฮโซ B ไฮโซ C ไฮโซ D E F G อะไรอย่างเงี้ยนะเออนะครับผมแล้วก็นำหน้าชื่อไฮโซนำหน้านั้นนะคือผมได้ยินครั้งแรกนะครับ คือความรู้สึกครั้งแรกนั้นด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนธรรมดาโง่ๆคนหนึ่งนะที่แบบว่า อยากดูว่าเฮ้ย คือ มันใครวะ <laughs> คือผมงงว่ามันใครวะอันนี้ผมงงจริงนะว่าเฮ้ย มันมีที่มาที่ไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือผมงงมากเลยคือผมอยากรู้จริงๆนะว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะคืออาจจะพูดไม่สุภาพหน่อยนะก็ต้องขออภัยนะว่าเออผมความคิดแรกสุดอะผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะคือผมงงว่ายศเนี้ยมันได้ รับ ยศเนี้ยได้จะต้องได้รับมาจากสถานการณ์แบบไหนอันเนี้ยนะครับแล้วก็ผมเข้าใจง่ายๆนะอย่างอัศวินนะในหนังใช่ไหมครับอัศวินในหนังอะ ผมไปอ่านคร่าวๆอ่ะอย่างในหนังเนี้ย เนี่ยอัศวินอ่ะ ท่านเพื่อนๆครับอัศวินเนี่ยเขาบอกว่า อัศวินนะครับ อัศวินเป็นบุคคลที่พระมหากษัตริย์ พระราชทานหรือผู้นำทางการเมือง อื่นได้มอบบรรดาศักดิ์กิตติมศักดิ์ให้สำหรับ ราชการต่อพระมหากษัตริย์หรือประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในด้านการทหารนะครับผมทางประวัติศาสตร์ในทวีปยุโรปบรรดาศักดิ์ อัศวินมอบให้แก่นักรบขี่ม้า ระหว่างสมัยกลาง ตอนกลางน่าจะเป็นยุโรปตอนกลางยุคกลางของยุโรปนะอัศวินถูกมองว่าเป็นชนชั้นขุนนางล่างอ๋อคนขุนนางล่างนะครับเมื่อ ถึงสมัยกลางตอนปลายอัศวินได้มีความสัมพันธ์ในอุดมคตินะครับผมอัศวินนะครับอันเป็นจรรยาบรรณสำหรับนักรบคริสตชนราชสำนักที่ไร้ที่ติ บ่อยครั้งที่อัศวินเคยเป็นข้า ซึ่งรับใช้เป็น นักสู้ให้กับเจ้าหรือว่าลอร์ดนั่นเองครับโดยจ่ายในรูปการถือครองที่ดิน เจ้าเชื่อใจอัศวินซึ่งมีทักษะ การยุทธบนหลังม้า นับ แต่สมัยตอนต้นครับบรรดาศักดิ์อัศวินเป็น เพื่อแสดงเกียรติยศทั้งหมดโดยพระมหากษัตริย์มักเป็นผู้พระราชทานดังเช่นในระบบบรรณาศักดิ์อังกฤษ British Honor System นะครับมัก ให้สำหรับราชการที่ มิใช่ทางทหารแก่ประเทศนะครับ อันนี้ผมก็งงๆกันนะ <laughs> อัศวินกับขุนนางอัศวินกับขุนนางมันต่างกันยังไงวะ อยากรู้เหมือนกันนะ ก็ในฐานะที่เป็นกลุ่มชนชั้นเฉพาะ คนที่ติดอาวุธนะครับ ซึ่งขุนนางจ้างมาสำหรับป้องกันปราสาทให้กับตนนะครับ อัศวินและขุนนางเป็นชนชั้นที่ยังแยกกันอยู่เรื่อยๆ มาจนถึงปีคริสตศักราช 1200 นะครับผม ก็บอกว่า ขุนนางนะครับ หรือภาษาละตินเรียกว่า noble เหรอซึ่งเป็น เจ้าของที่ดินผู้สั่งสมความมั่งคั่งเรื่อยมาจากรุ่นสู่รุ่นครับจนอาจเรียกได้ว่าแทบว่าจะไม่มีข้อจำกัดในการใช้อำนาจในเขตแดนของตน และอัศวินที่รับใช้ขุนนางเหล่านั้นก็มักจะยากจน <laughs> และมี กำเนิดมาจากครอบครัวชาวนาผู้ต่ำต้อยเอาอย่างนั้นในเวลาต่อมานะครับอัศวินเริ่มเข้าไปผสมผสานกับชนชั้นสูงมากขึ้นในโดยได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ จากชนชั้นสูง และผ่านการแต่งงานเข้าสู่ตระกูลขุนนางเหล่านั้นด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เช่นนี้จึง มีการ เรียกขุนนางว่าเป็น Domini อ๋อ Domini Domini หรือว่าเจ้าลอร์ดอ๋อ Domini นี่ผมเคยได้ยินในศัพท์ของเรื่องสปาร์ตาคัสอยู่ Domini Domini เนี่ยเป็นลอร์ดนั่นแหละเป็นเจ้าหรือเป็นลอร์ดนะอีกทั้งมีอัศวินบางคนมีพฤติกรรมเช่นเดียวกับพวกเจ้า เช่น การสร้างป้อมค่ายต่างๆ รอบที่ดินของตนเองอ๋อศาสนจักร นะครับที่มีส่วนช่วยในการเพิ่มพูนสิทธิพิเศษให้แก่อัศวินนะครับในการเน้นบทบาทให้กับนักรบในฐานะที่เป็นการปฏิบัติ ของชาวคริสต์นะครับที่ได้รับมาจากพระผู้เป็นเจ้า เช่นเดียวกับบทบาทของพระนะครับ การตั้งอัศวินนะครับผม การตั้งอัศวินเป็นพิธีกรรมสำคัญ ในการที่บุคคลได้รับตำแหน่ง จากเจ้านายเหนือหัวของตนครับใน แง่ของความหมายก็การนำดาบแตะที่ไหล่นะฮะเพื่อสถาปนาเป็นอัศวินนะกลายเป็น พิธีรับศีลของการเป็นอัศวินอ๋อมันมีที่มาอย่างนี้นี่เอง อ๋อนะครับผมมันมีที่มาอย่างนี้นี่เอง นะครับผมไม่ใช่ กษัตริย์นะเท่าที่ผม เข้าใจเนี่ยอาจจะงงๆนิดนึงนะงงๆ เป็นมีที่มาที่ไปนะครับมีที่มาที่ไปนะครับผม แต่อันนี้ผมสงสัยนะสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นยศเดียวกับไฮโซหรือเปล่า นั่นแหละมันเหมือนอัศวินไหมอาจจะไม่เหมือนนะอาจจะไม่เหมือนนะครับแต่ยศไฮโซที่มาที่ไปเป็นยังไงนี่ผมไม่รู้แฮะอันนี้ผมไม่รู้นะครับ <laughs> ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับโอเคครับสวัสดีครับ